ท่านผู้ชมคะโคกหนองนาโมเดลการฝึกอบรมครัวเรือนเป้าหมายกว่า 25,000 ครัวเรือนทั่วประเทศเริ่มขึ้นแล้วค่ะเขาฝึกอบรมอะไรกันบ้างดิฉันอยากจะรู้เรื่องของการสร้างความอุดมสมบูรณ์ให้ผืนดินเพราะว่าถ้าดินดีปลูกอะไรก็งามวันนี้ดิฉันมาดูการฝึกอบรมโครงการพัฒนาพื้นที่ต้นแบบการพัฒนาคุณภาพชีวิตตามหลักทฤษฎีใหม่ประยุกต์สู่โคกหนองนาโมเดลที่ลำปางค่ะซึ่งกรมการพัฒนาชุมชนกระทรวงมหาดไทยได้ริเริ่มดำเนินโครงการที่น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงลงสู่ชุมชนค่ะ ท่านผู้ชมคะดิฉันอยากจะสร้างความอุดมสมบูรณ์ให้ผืนดินนะคะก็ต้องมาที่ฐานคนรักแม่ธรณีนะคะพี่ๆทำอะไรกันอยู่คะเนี่ย น้ำหมักรสจืดผอ.คะเล่าให้ฟังหน่อยที่นี่เนี่ยสอนอะไรบ้างคะ
ตอนนี้เราก็เป็นการสร้างกระบวนการเรียนรู้ในการน้อมนำศาสตร์พระราชาสู่การปฏิบัตินะคะ ฐานนี้เป็นเรื่องของการฝึกปฏิบัติเพื่อให้คนเนี่ยได้รู้จริงจากการทำจริง สร้างกระบวนการเรียนรู้ให้เขารู้จักการพึ่งพาตนเองได้ เมื่อพึ่งพาตนเองได้แล้วเนี่ยก็จะสู่ความยั่งยืนของครอบครัว สร้างความมั่นคงมั่งคั่งนำสู่ชุมชนต่อไป โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของการปลูกและก็กระตุ้นจิตสำนึกให้มีจิตใจที่เอื้ออารี มีจิตอาสาที่จะช่วยกันดูแลสังคมและชุมชนให้เข้มแข็งต่อไปค่ะ
เป็นการน้อมนำศาสตร์พระราชาลงมาสู่การปฏิบัติจริง
ค่ะ
ถ้าดินดีทำอะไรก็งอกงามจะทำยังไงให้ดินดีได้
เรามีการท่องคาถาเลี้ยงดินทุกวันนะคะ เลี้ยงดินให้ดินเลี้ยงพืช Feed the soil and let the soil feed the plant เจียมไดอ้อยไดเจียมตะนำเลี้ยงเทะอึดเทะเลี้ยงละชิว เลี้ยงแม่ธรณีให้แม่ธรณีเลี้ยงแม่โพสพ
แต่ท่องอย่างเดียวไม่ได้ต้องทำด้วย
ต้องปฏิบัติด้วยค่ะ
ค่ะและนี่กำลังทำอะไรกันคะนี่อย่างเงี้ย
อันนี้นะคะจะเป็นน้ำหมักรสจืด จะเป็นน้ำหมักที่บำรุงดิน เกิดให้ดินย่อยสลาย แล้วก็มีจุลินทรีย์เกิดขึ้นค่ะรสจืดนี้เราใช้ต้นกล้วยมาสับผสมกับน้ำตาลทรายแดง แล้วก็มีน้ำหมักจุลินทรีย์เป็นหัวเชื้อ แล้วก็คนแล้วก็เอาไปหมักค่ะ
กี่วันใช้งานได้คะ
ประมาณอย่างน้อย 3 เดือนถึงจะได้หัวเชื้อที่แข็งแรงค่ะ
เวลาเอาไปใช้งานล่ะคะ
ก็จะมีอัตราสัดส่วนนะคะ น้ำหมัก 1 ลิตรต่อน้ำ 200 ลิตร เราทดลองแล้วในแปลงนาข้าวของเรานะคะ เมื่อเราใช้น้ำหมักรสจืดผสมเนี่ย ต้นข้าวจะสมบูรณ์ มีสีเขียวจัดกว่าที่อื่น แล้วก็ให้รวงออกผลได้ดีด้วยค่ะ
งั้นเดี๋ยวเราไปทางนู้นไปดูเขาทำปุ๋ยกันนะคะเพื่อที่จะบำรุงดินให้ดินมาเลี้ยงพืช ท่านผู้ชมคะนี่เป็นอีกจุดหนึ่งนะคะที่เป็นไฮไลท์ในการสร้างดินนะคะเป็นปุ๋ยหมักแบบเร่งด่วนนะคะเขากำลังเรียนกันอยู่เลยนะคะผอ.คะ
ค่ะ
มีส่วนผสมอะไรบ้างคะเนี่ย
ก็จะมีมูลสัตว์แกลบดิบแกลบดำอย่างละ1ส่วนเท่าๆกันมีรำอ่อน1กิโลผสมคลุกเคล้าให้เข้ากัน
ค่ะ
จากนั้นมาเราก็ใช้น้ำหมักรสจืดอัตราส่วน1:10 ก็เอาราดคลุกไปจนได้ที่
ค่ะ
แล้วก็เอาใส่กระสอบเก็บไว้ 3-4 วันแล้วก็จะมาพลิกกระสอบเพื่อให้ความร้อนมันระบายใช้เวลาประมาณ1เดือนเราก็สามารถใช้ปุ๋ยนี้บำรุงดินเราได้แล้วค่ะ
และที่สำคัญก็คือว่าเป็นวัตถุดิบที่หาได้ในท้องถิ่นนั่นเอง
ราคาถูกมากแล้วก็หาง่ายค่ะ
คือพี่ๆนี่คือคนที่เข้าฝึกอบรมได้ลงมือทำจริงๆเลยเพียงแค่1เดือนเท่านั้นนะคะก็ได้
ค่ะ
ปุ๋ยหมักแบบเร่งด่วนนะคะไปดูแลดินดูแลพืชค่ะ ท่านผู้ชมคะเมื่อเรามีดินที่มีคุณภาพดีแล้วนะคะก็ให้ดินมาเลี้ยงข้าวในแปลงนานะคะและได้ข้าวที่มีคุณภาพ และที่สำคัญนะคะข้าวนี้ไร้มอดค่ะพอคะทำอย่างไรให้ข้าวเนี่ยให้ข้าวสารไม่มีมอด
มันเป็นการวิธีถนอมอาหารนะคะอย่างหนึ่งแล้วก็เป็นการเพิ่มมูลค่าให้ข้าวโดยที่เราจะเอาข้าวนะคะไปแช่น้ำไว้ซะก่อนเพื่อให้มีต้นอ่อนงอกออกมาประมาณ1คืนค่ะเสร็จแล้วจากนั้นก็เอาขึ้นมาพักใส่ผ้าขาวบางนะคะบ่มไว้สัก12ชั่วโมงพอบ่มเสร็จปุ๊บเนี่ยข้าวก็จะแห้งนิดนึงจากนี้ไปเราก็เอาไปนึ่งให้พอสุกแล้วเราก็เอาไปตากไว้ประมาณ1วันถ้าแดดจัดๆจากนั้นมาเราก็ขายได้เก็บไว้ทานได้นานด้วยโดยที่ไม่มีมอดมารบกวนค่ะแล้วก็มีคุณค่าทางอาหารเพิ่มขึ้นด้วยค่ะ
ค่ะ ค่ะ ก็จะกลายเป็นข้าวกล้องงอก
ค่ะ
ที่ไม่มีมอดมากวน
ไร้มอดเลย
ราคาดีขึ้นไหม
โอ้ดีมากค่ะข้าวสารเนี่ยก็จะตกประมาณกิโลละ50 บาทแต่เมื่อเราทำแล้วเนี่ยเราขายได้ถึงกิโลละ100 บาท
ท่านผู้ชมคะที่ลำปางนะคะเขามีการฝึกอบรมเรื่องของสุขภาพด้วยนี่เรากำลังแช่เท้าสบายๆเลยเป็นยังไงฐานนี้
ฐานนี้เรียกว่าฐานคนรักสุขภาพหลังจากที่เราทำงานในแปลงนะคะเหนื่อยมาทั้งวันแล้วเท้าเราควรจะได้รับการพักผ่อนสมุนไพรที่เราใช้แช่เท้านะคะก็จะประกอบไปด้วยไพลอบแห้งนะคะ
ค่ะ
ส้มป่อยใบมะขามแห้งใบมะกรูดกับผิวมะกรูดแล้วก็ใบเตยสุดท้ายที่ต้องเติมนะคะคือเกลือเพื่อจะฆ่าเชื้อค่ะ
ก็คือสมุนไพรที่อยู่ในบ้านเรานั่นเองในครัวเรือน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เอามาดูแลสุขภาพ
ใช่ค่ะ
เห็นมีการพอกหน้าดำๆด้วยอ่ะคืออะไรคะ
อ๋ออันนั้นจะเป็นการพอกหน้าด้วยถ่านชาโคนะคะซึ่งเราจะเอาไม้ไผ่เนี่ยไปเผาจนเป็นถ่านแล้วก็เอามาบดผสมแล้วก็เพื่อที่จะเอาพอกหน้าเพราะถ่านเนี่ยจะมีคุณสมบัติในการดูดสิ่งสกปรกออกจากใบหน้าเรา
ทั้งหมดทั้งมวลที่นี่มีกี่ฐานคะ
ที่เรามี9ฐานเรียนรู้ฐานแรกก็จะเป็นฐานคนรักแม่ธรณีคนรักแม่โพสพคนรักสุขภาพคนรักป่าคนรักน้ำคนเอาถ่านคนติดดินคนมีไฟ
คนติดดินนี่เห็นเขากำลังสร้างบ้านดินกันเหรอคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
แล้วมีคนมีไฟ
คนมีไฟก็จะเป็นเรื่องของการใช้พลังงานทดแทนเรามีเรื่องของการใช้แกลบนะคะมาเป็นเตาเผามาเป็นเชื้อเพลิง
และเห็นมีเรื่องของไบโอดีเซลด้วย
ค่ะก็เป็นการใช้วัสดุในบ้านซึ่งเป็นน้ำมันเหลือใช้นะคะเราก็เอาสามารถที่จะเอามาทำเป็นเชื้อเพลิงได้ค่ะ
ทั้งหมดที่บอกไปเนี่ยคือผู้เข้าฝึกอบรมที่มาที่สพช.ลำปางเนี่ยจะได้ฝึกอบรมทุกฐานเลย
ทุกฐานค่ะ
ฝึกอบรมในห้องเรียนแล้วก็ลงสู่แปลงปฏิบัติแบบนี้ด้วย
ใช่ค่ะเราอยากให้ทุกคนเข้าใจให้ลึกซึ้งถึงแนวทางที่การจะปฏิบัติได้ถูกต้องด้วยนะคะเพราะว่ารู้จักวิชาการแต่ไม่เหมือนกับได้ลงมือทำจริงๆค่ะ
ทั้งหมดนี้คือหลักกสิกรรมธรรมชาตินะคะเพื่อที่จะให้ผู้เข้าฝึกอบรมนั้นรู้จริงและเอาไปทำได้จริงและท่านผู้ชมคะนี่เป็นการน้อมนำศาสตร์พระราชาลงสู่ภาคปฏิบัติจริงในรูปแบบของโคกหนองนาโมเดลและผู้เข้าฝึกอบรมกว่า 25,000 คนนี้นะคะเมื่อจบหลักสูตรแล้วนะคะก็จะได้รับการสนับสนุนในการปรับพื้นที่โคกหนองนาโมเดลในที่ดินของตัวเองด้วยค่ะและที่สำคัญนะคะผู้เข้าฝึกอบรมทุกคนนะคะเขาจะไปขยายผลสู่เพื่อนบ้านในชุมชนของตัวเอง1 ต่อ 20
ใช่ค่ะ 25,000 ครัวเรือนเศษๆของทั่วประเทศเนี่ยเราก็จะมีคนที่นำศาสตร์พระราชาไปปฏิบัติเพื่อให้การพึ่งตนเองได้อย่างน้อยเนี่ย 500,000 ครัวเรือนเลยนะคะ
เกิดการขยายผลในวงกว้างค่ะ